โอ้ยอยากให้สองตัวไม่มีตัวใหญ่กว่านี้อีก
มีนะ
อ๋อเห็ดหยังกินบาดนี้พี่น้องเอ้ย
จักแล้วแต่เจ้าแล้ว แต่อยากนึ่งก็นึ่งจะอยากต้มก็ต้ม
อ๋อ
มีบะทุงเจ้า
นั่นนี่มีอยู่นะถุงนี่นะ
ใช่
นั่นเด้โอ้ยสิกล้าต้มบ่เนาะบาดนี้
โอ้ยแย่งเลยแย่งทุกคนนี่
โอ้ย มันบ่ตายบ่
บ่
ฮะ
มันปลาเป็น
ปลาเป็น โอ้ยเนาะ หืมแต่ปลาบักใหญ่นี่มีใหญ่กว่านี้อีก
มีไงกว่านี้อีก
ขอเบิ่งได้นะอยู่ไส ขอเบิ่งก่อนบ่เอาก็ได้ดอกขอเบิ่งซื่อๆ เออ
เดี๋ยวเขายกออกมาให้
เออยกมาให้เบิ่งดูใหญ่ซ้ำได้
เฮ้ยมันก็ใหญ่อะไรเนาะ ไปพาอยู่เนาะ
น้ำใจจากน้องดานะคะ
ไปพาอยู่หันแหละเดี๋ยวเขา
เออบ่ไปน้ำดอก <laughs> เออนางก็มีน้ำใจนะวันนี้นางอยากให้ปลานะคะเว้าแล้วเว้าอีกอยากให้ปลามาดามเมืองโพธิ์เป็นครั้งแรกนะคะที่ มาดามเมืองโพรับไว้นะคะเพราะว่าเป็นปลาตัวนี้ไม่รู้นะว่าจะทำยังไงกินนะ หรือว่าเราจะไปปล่อยนะคะอ๋อโถ ยกมายกมาโชว์นะยกไหวปะ ซ้ำนี่บ่ไหวนี่ก็
มันนักขนาดเลย
ไม่ หนักขนาดว่าสัน
นี่เด้อะ
ปลา
เมื่อวานนี่เขาเจ้าได้คนนี้พูดไห้น
โอ ฮะ
อือ
ปลาใหญ่แท้
ไงเลย
โอ้เนาะ
อือ
โอ้ยอยากได้ตัวนี้เด้
เอานะ
ป้าเอานะว่าสัน มาเอาดอกน้องดาวให้ตัวนั้นเอ้ยก็เอาตัวนั้นละ
เลือกสัก
ให้เลือกเอง เอ้ยอยากได้ตัวที่ว่ามันน่ะ
ฮะ
แบบว่าจังไดล่ะ มันคงทนแล้วก็คือมันสิบ่เสียชีวิตนี่นะ อาจจะหนึ่งกินเองสองเนี่ยเราเก็บมันไว้เลี้ยงอะนะ
เดี๋ยวเขาขอถามเจ้า เพราะว่าถ้าค่อยว่าเจ้าศาสนาคริสต์หรือศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธสิคะ
ว่า
ใช่
ศาสนาพุทธ
เออใช่ศาสนาคริสต์ได้จังไดก็เห็นอยู่ว่าพระมหาเอื้อยแม่นบอกเอ้ย ตัวนี้แหละมันอยากมาหาเอื้อยนี่ ตัวนี้เลยนี่
เฮ็ดแนวใดสัน
โอ้ยเฮ็ดในใดวะสันนี่แหละมันอยากมาหาเอื้อยนี่
มีหลายโตอยู่เมื่อวาน
มันรอดแล้ว เนี่ยมันรอดแล้วนี่ เออเนี่ยมันรอดเลยเห็นไหมนี่
หลายโตอยู่ได
อ๋อหลายตัวอยู่ได้วะสัน นี่ไงที่ใส่
ใช่
นี่ถุงนี่ ใส่แล้วนี่แหละถุงนี่ ตัวนี้มันรอดแล้ว
จับเอาเลยไหม
ตัวพุทธน่าจะเสียชีวิตแล้วบ่เนี่ย
ยัง
ยังเนาะเอ้ยแกจะจ่าดิ
เจ้าก็จับเอาเลย เอาถุงมือเจ้าหันจับเอา
ไม่ยากหรอกมาลูกมาไปอยู่ด้วยกันนะ นี่นะคะ นี่ตัวเป็นอีหลีนี่
นี่ก็ตัวเป็น
ว้าว เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี่
อ่ะเอาอีกสัน
เออ เออนางน้ำใจงามมากเลยนะวันนี้น่ะ จับได้ปะอ่ะ
เอา ถุงมาใส่เจ้าหัน
ตัวนี้เด้มันเป็นอยู่ว่าตัวนี้
เป็นปลาเป็น
ตัวนี้บ่ปานใดนี่คือมันสิเบสมาเร่เออ
เอาตัวไม้ไป
พอแล้วพอแล้ว โอ้ยคิดอยู่
เอามือนึงเอามือนึงเลย
ทุกคนคะคิดว่ามาดาม <laughs> เมืองโพนี่สิเฮ็ดจังไดต้องเฝ้ามือเฮือนก่อนนะคะตอนนี้ต้องพิจารณาคิดอีกทีว่าจะกินหรือว่าจะปล่อย นะ เอ้ยต้องเฝ้ามือ
แล้วแต่
เพราะว่าเราเห็นแล้วตัวนี้มันอยากมีชีวิตอ่ะเมื่อกี้มันดิ้นแดวๆอ่ะเออ
แล้วแต่
อ๋อเนอะ แล้วเมื่อวานในไลฟ์เต็มนี่เลยบอกเขาแบ่งกันบอก
พอเมื่อวานนี่ลายเต็มสระขนาดเมื่อวานนี่
ฮะแล้วเขาสิสูบเองเมื่อไหร่
เจ้าห้องเขาก็ยังบ่ฮู้เขาเจ้ากิน
อันนี้เขาสูบหรืออะไร
สูบเอาเนี่ย
สูบเอาบอก
บอกว่าอยากให้มาดามอะไรสดมีตัวโตเฮานี่เฮานี่เมื่อวานนี่
โอ้เนาะเสียดาย
มีตัวโตซ้ำนี่ซ้ำนี่เมื่อวานเนี่ย
เสียดายงานเอื้อยหลายเมื่อวานนี่
โอ้ยเสียดายมาดามก็บ่มา
เนาะ
โอ้
เอาก็ปล่อยมันมาปล่อยมันลงตัวนั้นน่ะเออ
แบ่งให้เท่าอัญญาอยู่เมื่อวาน
เอออ้าว แน่ โอ้ย
โอ้
โอ้ เอาจับจับเอา
โอ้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 
เออเออ
โอ้ย
ได้บ่เนาะบ่แม่นสิเออเออเออจับ หนึ่งสองจับปลาก็บ่เป็นบัดนี้เอา
โอ้ย
เออเออ
โยนมันลงดีกว่า
โยนมันเลย <laughs> เออนางก็มีข้อดีเหมือนกันนะเนี่ยดูดิจับปลาเป็นด้วย
ทำมาล้างมือกันเด้อ
เออ นะได้ปลามาสองตัว โอ้เห็ดอย่างเด้สิปล่อยหรือสิหยังนั่งคิดอยู่ดินี่ นะคะ โอ้ย บ่กล้าฆ่าบ่กล้าแน่นอนฆ่านะ นั่งพิจารณาก่อนจะทำอย่างไรนะคะ เบิ่งน้องแมวน้องหมากินอย่างแซ่บเลยบัดนี้ กินเลยลูกกินเลย นี่เห็นไปแล้ว เฮ้ย เพิ่นแฮนกระดูก เพิ่นแฮนกระดูกนะคะ พอแล้วพอแล้วสองอันน่ะ เออพอแล้วล่ะขอบใจหลายๆเด้อ
ค่ะ
น้ำใจ นะคะ คุณตาอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วครับ
เมื่อกี้บดอยู่บ่
ครับ
บดลอยถ้วยบักใหญ่นะ
หมดแล้วอาจารย์
โอ้ย
ง่ายๆค่ะมาดาม
ฮะ
เลือกเอาปลาแต่โตง่ายๆค่ะมาดาม
เออ
ไม่ยังเนี่ยอาจารย์
แบรนด์คุณตากินแบรนด์เลยค่ะ มาบ้านหนูเปิดให้ หนูว่าสีมือ เดี๋ยวหนูเปิดแบรนด์ให้คุณตาก่อนนะคะ อ่ะอันนี้ ป้าบัดดีเนาะ
ครับ
สุดยอดแล้วคุณตาเก่งมากค่ะ คุณตาเก่งมากนะ
กินแบรนด์กินข้าวแซ่บเลยอาจารย์
เออ นี่ขวดหนึ่ง100ก็ได้นี่ขวดน้อยๆนี่
โอ้
บ่ได้ทึกๆนะคะคุณตาอ๋อ โอ้ยนอนบัดนี้ โอ้ย โอ้ยคือเป็นบัดนี้บัดนี้ เปิดยากแต่อ่ะ คุณตาเปิดบ่ได้ดอกเปิดเองอ่ะคุณตา
เอาสปอนเซอร์บนเนี่ยอาจารย์
อ๋อสปอนเซอร์เอ้ามาลัง เอาฮะกินนี่ก่อนนะนี่มันสิปะทะกันสปอนเซอร์เอากินเลย เออ เอากินแบรนด์ไปก่อนสปอนเซอร์ทีหลัง
ครับ
สปอนเซอร์เพิ่นก็อยากมีแห้งเนาะเขาก็เข้าใจนะคะ
เนี่ยเอามาใส่กับ
อ่ะกินก่อน
ว่านี่แห้งลายขนาดประมาณเต็มสระ
โอ้ยเต็มซ่าเลย
อ๋อ
ไปแบ่งเขาผู้ละจักโตบัดนี่ คุณตากินเลย แซ่บบ่
ครับ
แซ่บเลยอันนี้มันมีแห้งกินแล้วนะ รังนกแท้แบรนด์
โอ้
เมื่อวานนี้เขาเลี้ยงเบียร์อยู่เมื่อวาน
ค่ะ ผู้ใด
ตำรวจ
ฮะตำรวจเลี้ยงเบียร์ผู้
ผัวเฮา
โอเคเนาะคุณตา
ครับ
ตำรวจ
น้องแมวก็ได้
ญาติพี่น้องผัวถ้าค่อย
ฮะ คุณ
มาดามเมื่อวานนี้ถ้าค่อยก็ให้ตำรวจกาใหญ่ซ้ำนี่นะเมื่อวานเมื่อคืน้
ฮะ ฮะโอ ย
แบ่งเท่าๆกัน
แสดงว่า
ฮะ
ปีสองปีเนี่ยเขาไม่ได้สูบเลยเหรอ
อืม
เพิ่งสูบปีนี้บ่
อืม
มันกินหยังปีปลานี่
มันกินปลาซิว
มัน กินปลาซิวบะ
อืม
โอ้
มันอ้วนเลย ขับปากมันกวาง
โอ้ยปากมันกว้างว่าซั่น โอเคเนาะ
ฮะ
ก็เอ้ยขออนุญาตเมื่อกันเด้อ
ฮะให้มาดามอยู่ดีมีแห้ง
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกับข้าวให้คุณตาตอนบ่ายๆตอนแลงยังบ่รู้
ต้มปลาใหญ่เห็นไหม
ต้มปลาใหญ่เนาะ
อืม
ดูแลพ่อดีๆเด้อ
ฮะ
อ่ะ เมื่อใดสิซักผ้าคุณตา
มื้อนี้แหละค่ะ
มื้อนี้อีหลีนะมื้ออื่นนี่เอ้ยสิซื้อข้าวผัดมาให้
ค่ะ ค่ะถ้าอยากได้
อีหลีนะ
เกิบเฮาบ่มีเกิบใส่
ก็ไปใช้อีก
เหียแล้ว
โอเค
ค่ะ
อยากได้เกิบใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอยากได้เกิบมื้อนี้ซักผ้าให้คุณตาโอเคบ่
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
มื้ออื่นนี่ก็จะเอาเกิบมาให้แต่ถ้าบ่ซักนี่เอื้อยคืนได้เอาบ่
ค่ะ ค่ะ
ซักเนาะ
ซักคือค่ะ
แล้วก็สิซื้อข้าวผัดให้พร้อมข้าวผัดทะเลน่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะเอาตามนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวไปซักตอนนี้เลย
ค่ะ
อีหลีได้เว้าคำใดคำนั้นได้
กะอันนี้เลย
เออ
ถ้าได้ผ้าปูที่นอนแล้วก็สะอาดเลย
เออสะอาดแล้ว ตัวเอาเสื้อผ้าเรามาซักเลย
ค่ะเพราะว่าเจ็บมืออยู่
แน่ เจ็บมือสิซ้ำได้เด้
เจ็บมือก็ซักได้อยู่
เออ มื้ออื่นเอ้ยมาเนี่ยเอ้ยสิไปซื้อให้เลยถ้าบ่เห็นเอ้ยบ่ซื้อเอาไหม
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เออ
โอ้ยเจ็บตีนอยู่เนี่ย
ตามนั้น
โอ้ย
พูดคำไหนคำนั้นได้
ค่ะ
เออ
ตะแลงเฮาบ่มีเกิบใส่เลย
เออบ่เป็นหยังแล้วนี่มื้อแต่แรกนี่ พรุ่งนี้นะมาน่ะ
ค่ะ
จะได้ทั้งรองเท้า
ค่ะ
แล้วก็ ซื้อข้าวผัดให้กินพร้อม
ค่ะ
แต่ตัวต้องซักผ้าให้พ่อนะ
โอ้ย
เอ้ยมันดื้อตัวหมอนี่
ใช่
มันดื้อยังบ่แม่นดอกเพราะว่ามันถูกกดดันเฮาผูกมันไว้หลาย เนาะ
เออ
มื้อนี้คือว่ามื้อนี้เอ้ยไปนี่ตัวเอาเสื้อผ้าพ่อตัวมาซักแล้วเด้อ
ค่ะ
สัญญาได้เออ
ค่ะ
มื้ออื่นเนี่ยมาบ่เห็นบ่ต้องกินแล้ว มื้ออื่นเกิบก็บ่ต้องเอา
ค่ะ
เออ ตามนี้นะ
ค่ะ
เอ้ยไปเนี่ยไปซักเลยเด้อ
ค่ะ
เออ ไปแล้ว
อย่าลืมเอารองเท้ามาให้หนูเด้อ
บ่ลืม ตัวก็เอาเสื้อผ้าพ่อตัวไปซักเอาแม่ แลกกันตอนนี้เลย
แลกกัน
เออ ถ้าอย่า
เจ็บตีนอยู่
เออ เจ็บตีนก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดเดี๋ยว ถ้าบ่เฮ็ดมันยิ่งสิเจ็บกว่าเก่านะ เออ ซักผ้าก่อน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ